การกราบพระถวายชีวิตนะครับหลวงตาเราจำเป็นต้องถวายชีวิตทุกครั้งที่เราไปกราบพระทุกที่เลยหรือไม่ครับ
ถูก กราบพระทุกครั้งต้องถวายชีวิตนะ
ครับ
กราบพระทุกครั้งต้องมองภาพ กราบเจดีย์ก็ต้องกำหนดพระเจ้านะ
ครับ
กำหนดผู้ที่ผู้ที่ไม่เกิดแล้ว โมทนาบุญกับท่านนะ
กราบพระต้องมองภาพพระ
ใช่
แล้วเรื่องของการอย่างฝากกระแสไว้กับองค์พระอย่างที่เนี่ยครับหลวงตามีพระหลายองค์มีพระมีพระพุทธรูปหลายองค์เนี่ยครับ
อธิบายแล้วไงทุก
อ๋อ
องค์ไหนเป็น พระอรหันต์ก็สาธุด้วย ตามไปทีหลัง <laughs> องค์ไหนเป็น โพธิสัตว์หน่อพุทธภูมิปัจเจกภูมิยังเวียนว่ายตายเกิดก็ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะหลวงปู่
อ๋อ
เทพพรหมที่มาที่นี่
แล้ว ครับ
มาสวดด้วยกันเนี่ย คือไปที่ไหนอ่ะ อธิษฐานทุกครั้งนะ จะไปทำบุญที่ไหนก็ จะไปสวดมนต์ที่ไหนก็ จะไปแผ่จะอะไรทวนต้องบอกเขาทุกครั้งนะ
อ๋อ แล้วอย่างตามพระประธานในวัดหรือพระใหญ่ๆที่เราไปกราบเนี่ยครับ
ก็ถวายชีวิตตัว
ครับ
นึกถึงหลวงปู่
อืม
แล้วก็ฝากกระแส จักรพรรดิไว้กับละพระพุทธรูปนี้ด้วย เป็นกระแสเดียวกันกับหลวงปู่เป็นกระแสเดียวกันกับหลวงพ่อ ใครสวดก็มาตรงนี้ก็แผ่ให้ลูกวิญญาณโอปาติกะ แถวๆเนี้ย
ครับ
ที่เวียนว่ายตายเกิด อย่าลืม อย่าลืมกันนะ <laughs> ช่วยกันในอนาคต
ครับ
<laughs> เห็นผลนะเนี่ยเห็นผลไวนะบอกก่อนเนี่ยที่พูดเนี่ย เริ่มไปทำซะตอนเนี้ย ชีวิตท่านก็จะ <laughs> ชีวิตท่านก็จะเปลี่ยนนะ จาก รุ่มรุ่มดอนดอนอาจจะดีไปเรื่อยๆดีไป โดยอาศัย
อ๋อ
เทวดา หรือโลกของวิญญาณนะ
ครับ
วิญญาณเขารู้นะ รู้ เขาช่วยได้นะเขาช่วยนะ มันเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้สึกที่ดี เราให้อายุเขานะ แต่เขาให้ความสุขในการดำรงชีวิตของเรา เข้าใจนะ เราให้อายุเขาเพราะเวลาสวดเนี่ย เรานำพลังงานในโลกเนี่ย ตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ปฐมมาองค์ปัจจุบันองค์ข้างหน้า
ครับ
มาที่เราแล้วบุญเราเนี่ย เขาก็น้อมสวดกับเรา เขาจะไม่ช่วยเราเป็นไปไม่ได้ พิสูจน์ได้นะนั่งอยู่เนี่ย เริ่มจากคืนนี้เลย นะไปไหนก็สวดไปไหนก็แผ่
ครับ
อย่าลืมช่วยกันนะคะเนี่ย
และอย่างวันนี้ครับหลวงตาที่ว่ามาสวดคือมามีคนมาสวดเยอะทีนี้ว่าสวดเยอะทุกคนก็มีบุญของแต่ละคนความสว่างก็มาก
ถูก ถูก
การจะอธิษฐานให้เป็นประโยชน์
โอ้โห คนที่ทำเป็นเขาก็เอา
ครับ
เนี่ยตอนที่สวดเนี่ยมาที่เรา
บุญของทุกคน
แล้วก็ไปตามเป้าหมายที่เรา
ครับ
คนจะคิดได้นะ คือคนที่สวดมนต์บ่อยๆ
อ๋อครับ
คนที่บันทึกบุญบ่อยๆบันทึกบ่อยๆทางตาหูจมูกลิ้นกายจากรูปรสกลิ่นเสียงคือผู้ที่เข้าใจเรื่องของบุญไง
เข้าใจเรื่องของบุญแล้ว
มันก็จะผ่านตลอด
ครับ
ทีนี้ผ่านตลอดมันก็ไปตลอด
เข้ามาออกไป
เราแจกบุญนะ แจกความสว่างนะ
ครับ
แจกบุญให้วิญญาณแจกบุญให้มนุษย์ในอนาคต เรานั่งเฉยๆก็รวยแล้วล่ะ
ก็เป็นที่มาของผู้มีบุญเพราะเราอยู่กับเพราะเราอยู่กับบุญ
ถูก ถูก
ครับ
อยากจะให้เข้าใจไม่ใช่หรอทุกคนต้องแก่นะ ท่านไปอาศัยลูกหลานยุคนี้ไม่ได้นะบอกก่อน มันติดวัตถุนะบางคนนะมันไม่ดูแลเราด้วย เราต้องดูแลเราตัวเราเอง โดยอาศัยโลกวิญญาณซึ่งมันมีความทุกข์ มันไม่ฝึกแล้วไม่มีความทุกข์ ถ้ามันมากับเราไม่ มันจะอยู่กับเราไหมอยู่ ง่ายไหมง่าย ยากไหมยาก เพราะลืม <laughs> ยากเพราะมัวแต่เล่นโทรศัพท์นะ <laughs> ยากเพราะมัวจะคุยกัน ยาก <laughs> เขาก็รออยู่นั่นแหละ
ครับ
เมื่อไหร่จะสวด <laughs> มัวจะทำอะไรกัน ถ้าตั้งใจสวดจริงๆนะ ไปไหนก็สวด ขับรถไปไหนเดินทางไปไหนก็นึกถึงพระนึกสวดมนต์ไปแผ่ไป พิจารณาไป ไม่รู้เลยจะเป็นไปไม่ได้ ไม่สัมผัสวิญญาณเลยไม่เป็นไปไม่ได้อีกละ